เลี้ยงมาริโมะครั้งแรกในชีวิตจะรอดไหมอะทุกคน คือเห็นใน TikTok เขาฮิตเลี้ยงกันเยอะมาก ก็เลยลองสั่งมาดู มีใครเคยเลี้ยงบ้างมาช่วยเลี้ยงหน่อย ที่สั่งมาในกล่องเขาไม่มีอะไรมาให้เลยอะทุกคน มีแต่น้องมาริโมะมาแบบนี้ ก็เลยหาขวดโหลเล็กๆ มาใส่น้ำหาความรู้ใน TikTok เขาบอกให้ใส่เกลือทะเลเข้าไปด้วย เพราะมาริโมะเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นที่ชอบน้ำเค็ม ได้มา 2ตัวจะตั้งชื่อตามคนที่ดูคลิปนี้เลย
ค่ะ
คอมเมนต์ไหนไม่มีคนกดใจเอาชื่อนั้นเลยค่ะแล้วน้องต้องกินอะไรเป็นอาหารคะเนี่ย ต้องวางไว้ตรงไหน ต้องแช่ในตู้เย็นไหม
ใครรู้ช่วยบอกที
อัปเดตน้องมาริโมะและ 3 เรื่องที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับน้องมาริโมะค่ะเรื่องที่
เรื่อง
1 น้องเป็นสาหร่ายน้ำจืดไม่ได้ชอบน้ำเค็มที่เขาใส่เกลือสมุทรเข้าไปในน้ำเฉพาะเวลาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนที่อยู่หรือตอนน้องป่วยค่ะ
แต่
ข้อ 2 ไม่ต้องให้อาหารน้องค่ะเพราะน้องสังเคราะห์แสงได้ แต่การใส่ปุ๋ยจะเป็นการช่วยบำรุงน้อง และข้อสุดท้ายมาริโมะไม่ชอบแสงแดดแรงๆโดยตรงแบบนี้ เราสามารถเลี้ยงมาริโมะไว้ในบ้านได้เลยโดนแสงแดดนิดหน่อยแค่แสงจากไฟในบ้านก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะโตขึ้นมากแค่ไหนเห็นคลิปนี้ตอนผ่านไปนานแค่ไหนแล้วชื่อที่น้องได้ก็คือโอ้โห40,000
หรือ เดี๋ยว แล้ว
คอมเมนต์ คอมเมนต์ไหนไม่มีคนกดใจคะเนี่ยช่วยดูหน่อย เฮ้ยช่วยด้วยค่ะ น้องมาริโมะกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว
กำลัง
จะเอาชื่อที่ทุกคนช่วยตั้งไปแปะไว้ที่ขวดโหลมาเจอเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อมีน้องมาริโมะที่สีเปลี่ยนไปเป็นเพราะอะไรต้องทำไงดีทุกคนช่วยบอกหน่อยหรือจะเป็นเพราะว่าเมื่อ4
แต่มัน มัน
วันที่แล้วบ้านพังค่ะ ต้องทำพื้นใหม่
ฝุ่นละอองเต็มเลย
หรือจะเป็นเพราะเจ้าโบแมวส้ม
ที่มีขนร่วงเต็มบ้านเลยจ้า
แถมยังมีกลิ่นปุ่งๆลอยขึ้นมาอีกด้วยอะมาริโมะของเราเลยกลายเป็นแบบนี้จะลองเปลี่ยนขวดและมีคลิปที่เขาบอกว่าให้เอาไปแช่ในตู้เย็นดูตอนจบคลิปเลยว่าจะดีขึ้นไหมดูน้องมาริโมะกันค่ะว่าดีขึ้นไหมว้าวเหมือนน้องสีเข้มขึ้นนิดนึงแล้วค่ะทุกคนทำไงอีกดีคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะในที่สุดเราก็ได้ชื่อน้องมาริโมะแล้วแต่จากคลิปที่แล้วที่กำลังจะไปแปะชื่อแล้วพบว่าน้องป่วยใครเคยเลี้ยงมาริโมะแล้วน้องป่วยบ้างคะหาข้อมูลวิธีรักษามาริโมะป่วยนั่นก็คือให้เราแยกน้องมาริโมะที่ป่วยออกมาเอามาทอดกิน
มา เดี๋ยว คอย ว้า ต้อง มี รีบ นั่น
เอ้ยไม่ใช่เอามาล้างน้ำเราจะต้องเอาขนที่เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลของน้องมาริโมะที่ป่วยออกให้หมดจากนั้นเตรียมภาชนะใส่น้ำแข็งใส่เกลือแถมยังซื้อยาบำรุงและปุ๋ยมาใส่ให้มาริโมะด้วยตกแต่งบ้านด้วยหินใหม่แล้วให้มาริโมะที่ป่วยมาอยู่ในขวดนี้ต้องทำไงอีกดีหรือต้องส่องกล้องจุลทรรศน์ทุกคนว่าไงกันบ้างและชื่อที่ไม่มีคนกดใจที่เลื่อนเจอชื่อแรกก็คือปุยปุยกับก้อนเมฆค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองตัวด้วยนะคะ
จาก ค่ะ แล้ว